สวัสดีครับ เอ เอส เค นำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโวไทยลีกครับวันนี้มากันที่ Thunder Dome Stadium ครับชมเกมระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับเปิดสนามรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
มาดู สิบเอ็ด คนแรกของทางฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดเจ้าถิ่นนะครับกองหลัง สี่ คนครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดทีมเยือนครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับ
นะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับทีมเยือนขอนแก่นในเสื้อสีเหลืองเกงดำนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมครับ บุกจากขวาไปซ้ายขณะที่เจ้าถิ่นครับในเสื้อสีแดงกางเกงสีดำนะครับมีวิ่งอ้อมหลังไปแล้วจ่ายตรงนี้ให้กับกฤษพรมตั้งป้อมครอสมาเลี่ยๆก็ยังโดนสกัดออกไปได้ยังได้อยู่ครับขอนแก่นขึงเกมรุกครั้งนี้กฤษพรม แล้วมีมือดึงครับโอ้โหบุญทวีเสียท่าเลยครับ เปิดมาเสาแรกครับยังดีที่โดนสกัดออกไปได้ก่อนนะครับยังได้ลุ้นต่อครับขอนแก่นกับลูกเตะมุม ออกขวามาครับขึ้นที่บุญทวี บุญทวีมองแล้วเล่นสั้นๆกับพิชา พิชาจ่ายต่อสวยเลยครับเอาแล้วสุดเส้นหลังตรงนี้บุญทวีหักกลับมาโอ้ไม่ผ่านครับยังดักไว้ได้ดีครับอดิศักดิ์ซอสูงเนินเกมติดต่อกันแล้วนะครับ เปิดยาวมาครับโฮชามงได้สันติธรเล่นลูกนี้ยากครับ แต่ว่ายังได้บอลอยู่เอาแล้วอิซันเมโลเจอสามคนพามาเองแล้วลองยิงซ้ายลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
สุดสวยเลยครับซ้ายลูกนี้ของอิฟซันเมโลครับขอนแก่นยูไนเต็ดบุกนำเมืองทองแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหลูกนี้นี่ร้อยคะแนนเต็มครับสุดๆจริงๆครับวิลสันเมโล เต็มสิบให้ร้อยเลยครับ ดูอีกครั้งครับพามาเองด้วยครับหลบไป สองสาม คนครับแล้วเข้าซ้ายแล้วซัดทันทีครับโอ้โห ดูครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับพาหนีมาแล้วใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ครับ จังหวะยิงลูกนี้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับบุกมานำแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ด
วีระเทพวางยาวๆลูกนี้โอ้โหให้กับวิลเลียมป๊อป พยายามจะร้องเอาฟาวล์แต่ว่าผู้ตัดสินเป่าตรงนี้โดนน่าจะโดนจับล้ำหน้ามากกว่าครับ
แต่งบอลก็ไม่ได้ดีด้วยครับบอลแรก
แล้วตามเก็บเล่นต่อแต่ยาวไปครับเอาแล้วครับบอลของขอนแก่น จากกิจพลพลเลี้ยงจี้ให้สั้นๆกับอิซันเมโลจ่ายต่อมาเข้าเขตโทษต้องยิงแล้วครับลูกนี้โอ้โหเลือกยัดเสาแรกครับแต่ว่าไม่ผ่านหน้าของพีรพงศ์กรวิทย์มองในกรอบเขตโทษแต่ว่าหักให้โอ้โหตัวอ้อมหลังมาคือวรรณกรยังทันแล้วเปิดมาธีรพลโอ้เลยไปครับยังเก็บได้บุญทวีเปิดไปต่อวิลเลียมป๊อปซ้ายลูกนี้โอ้โหเป็นซูเปอร์เซฟของจิวัฒน์วังทพันธ์ครับ
ดูครับบอลขึ้นทางซ้ายจังหวะแรกนี่ก็ดูครับเหมือนจะไม่ทันแล้วครับแต่ว่าสปรินต์มาเปิดได้ครับแล้วเลยธีรพลไปครับแต่ว่าแถวสองยังเก็บได้ครับคุณทวีแล้วให้วิลเลียมป๊อปพลิกยิงลูกนี้ครับต้องปัดออกไปก่อน
ณรงค์ฤทธิ์ก็ทำประตูจากลูกโหม่งได้แล้วลูกหนึ่งในฤดูกาลนี้นะครับเปิดลูกนี้โอ้โห ยังถึงครับโอ้แล้วโหม่งลูกอ่ายังเซฟเอาไว้ได้ครับพีรพงษ์เรือนนิน
เหมือนว่าบอล น่าจะออกไปแล้วนะครับ นี่ครับ
จ่ายมาที่วิลเลียมป๊อปป๊อปมองในกรอบเขตโทษแล้วแต่ว่าจ่ายสั้นๆที่อดิศักดิ์จ่ายต่อมาสวยเอาละครับเข้ากรอบเขตโทษแล้วทิ้งตัวลงไปตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้โห
เดี๋ยวดูอีกครั้งครับจังหวะเซตกันสวยนะครับแล้วจังหวะเก็บคมเนี่ยครับที่มีปะทะกับบุญทวีครับ
อืม
อืม น่าจะไป
นี่ครับ
ดูเองแหละครับ
นี่เช็คล้ำหน้าก่อนพอไม่ล้ำก็ไม่มีปัญหาครับมาเช็คต่อคือจุดโทษครับ มีให้ดูทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยครับอยู่ที่ ดุลพินิจผู้ตัดสินแล้วครับ นั่นแหละครับ อย่างที่เรียนไปนะครับไม่โดนบอลแล้วก็มีการสัมผัสตัวหรือว่าปะทะกันด้วยนะครับ
วิลเลียมป๊อปนะครับรอที่จะสังหารจุดโทษ
วิดมาแล้วครับ ป๊อป วิ่งเข้ามายิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปเองครับโอ้โหวิลเลียมป๊อปครับยิงโด่งข้ามคานแบบไม่ได้ลุ้นเลย
เดี๋ยวดูอีกครั้งครับจังหวะยิงจุดโทษของวิลเลียมป๊อปครับ วิ่งเข้ามาแปรเนี่ยครับมันอาจจะช้อนใต้บอลไปเยอะนะครับ
ไม่ลื่นไม่อะไรด้วยครับมาแบบตรงๆเลยครับโอ้โห วีระเทพครับเปิดมาตรงกลางได้โหม่งลูกนี้โอ้โหเป็น super save อีกครั้งหนึ่งครับของจิรวัตรโอ้กรวิทยาสามโมงแบบเต็มศีรษะเลยครับ
ไปดูอีกครั้งครับจังหวะเตะมุมแล้วโอ้โหสอดเข้ามาโหม่งคนเดียวครับกรวิทย์ทัศา
คือลอยมาเลยโดยที่ไม่มีผู้เล่นขอนแก่นตามประกบเลยนะครับกรวิทย์
ครับ
สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสแต่ไม่เฉียบคมเท่าไหร่นะครับ เอาแล้วเปิดมาบุญทวียัดมาลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับเดี๋ยวต้องดูว่ามีปลายมือของจิรวัตรด้วยหรือเปล่าครับลูกยิงของวิลเลียมป๊อป
บอล วางยาวมาครับแล้ว ต้องชมบุญทวีครับตบจังหวะแรกเข้ามาแล้ววิลเลียมป๊อปเนี่ยครับ ตวัดตามน้ำเลยแต่ว่าชนคาน
ได้อยู่กรวิทย์ กรวิทย์หักเข้ากลางมาแล้วใช้บอลโด่งลูกนี้เปิดถึงวิลเลียมป๊อปพักอกแล้วแปะโอ้โหยังเป็นเซฟของจิรวัตรอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห
นี่ครับจังหวะตัดเข้ามาของกรวิทย์ทัศานะครับ โอ้แล้วแม่นครับน้ำหนักดีแต่ว่า จังหวะยิงของวิลเลียมป๊อปมันไม่ค่อยถนัดเนี่ยแหละครับ
ผู้สิน คุณภัทรวุฒิขันธวิชัยครับเป่านกหวีดยาวจบครึ่งเวลาแรกครับเมืองทองยูไนเต็ด ตามหลังขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับดูว่าการแก้เกมของมาริโอยอฟสกี้ในครึ่งเวลาหลังจะเป็นยังไงครับ เอาละครับเปิดยาวลูกนี้สวยเลยมีซาเยฟได้เข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงโอ้โหเป็น super save ของจิรวัตรอีกแล้วครับ
จังหวะบอลวางยาวอยู่แล้วครับครึ่งแรกเองก็เล่นสุดนี้ครับแต่ว่ามีตัวเสียหลักลื่นครับ <laughs> ชัวร์กอมเมน
วีระเทพ กรวิทย์ ทางขวามีครับแต่ว่าจ่ายลูกนี้ย้อนหลังหน่อยๆยังตามเก็บเล่นได้บนทวีจับแล้วเปิดมาเลยคอร์สมาแล้วได้แปรลูกนี้โอ้โห เอาจนได้ครับตีเสมอครับซาดอมีซาเยครับนาทีที่ห้าสิบห้า
โอ้โหดูอีกครั้งครับบอลเปิดอีกแล้วครับ ของเมืองทองครับบุญทวีแล้วล้นมาถึงซาดอร์มิซาเยฟครับ ไม่มีตัวประกบเขานะครับทำให้แปรเล่นทางเข้าไปครับ แปรมุมนี่ดีจริงๆครับจิรวัฒน์เองมาแล้วนะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ ประตูที่สองของเจ้าตัวนะครับในฤดูกาลนี้ครับซาดอร์มิซาเยฟ
ฟรีคิกของขอนแก่นนะครับพลากร ทิ้งไปในกรอบเขตโทษตรงนี้บอลเยอะๆอ้าวได้โมงด้วยแล้วก็โอ้โห ไปตกอยู่ที่หลังคาครับลูกโมงของณรงค์ฤทธิ์ แต่คนเป็นทางด้านของวัฒนากรครับเปิดมาตรงกลางแล้วได้โมงลูกนี้อุบลชนเสาครับโอ้ลูกโมงโอชาแล้วได้ซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับแซงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากคนเดิมครับซาดอมมิซาเยฟ
โอ้โหลงมานี่ไม่ทำให้มาริโอยูรอฟสกี้ผิดหวังครับ กดสองประตูครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะโหม่งแล้วโอ้โหเกือบเข้าครับแต่ว่าชนเสาแล้วตามเก็บจังหวะสองซ้ำเข้าไปครับไม่มีปัญหา
จังหวะตามเก็บนี่เกี่ยวทีเดียวเนี่ย โล่งๆเลยครับกฤษพรมก็ไปเสียจังหวะเหมือนกันนะครับ โอชานะครับได้มงก่อน
โอ้จังหวะตามซ้ำนี่แต่งบอลไปพื้นที่ว่างนี่ได้เปรียบนะครับทำให้เขายิงเข้าไปแบบถนัดนะครับแสงนำแล้วครับเมืองทองสองต่อหนึ่ง
วิลเลียมป๊อปครับไปที่ซาดอมมิซาเยฟ มิซาเยฟเปิดเร็วเลยทางซ้ายอ่าเลยครับถึงกรวิทย์ด้วยกรวิทย์ ตัดเข้ากลางแล้วหาช่องเข้าเขตโทษสับไกยิงอู้ติดอยู่ที่ณัฐพลครับแล้วบอลตกพื้นลูกนี้ออกหลังไปแล้วครับเสียเตะมุม
พยายามที่จะจบด้วยตัวเองนะครับแล้วซันกรวิทัศสา
เกือบเกี่ยวได้ครับวีรพัฒน์อดิศักดิ์ทิ้งมาทางขวาสวยเลยครับ วิลเลียมป๊อปแล้วมีบุญทวีวิ่งอ้อมหลังครับจ่ายไหมจ่ายด้วยบุญทวีเข้าเขตโทษลูกนี้หักคืนวิลเลียมป๊อปยิงเรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับบอลสวนกลับของเมืองทองเด็ดขาดมากครับ
หนีแล้วครับทางฝั่งเมืองทองยูไนเต็ด โหลูกนี้ต้องสมถือว่าสมบูรณ์แบบครับเป็นจังหวะโต้กลับแล้วก็ทำกันไม่กี่จังหวะครับแล้วก็จบสกอร์ได้ครับ ดูครับบอลสวนกลับมาแล้ว เลือกมาครับแล้วก็ย้อนกลับมาให้กับวิลเลียนป๊อปครับยิงชนเสาเข้าไป ส่วนคนที่ต้องชมก็คืออดิศักดิ์ไกรสอนนะครับที่ไป แทงบอลมาให้เนี่ยแหละครับ บุญทวี ย้อนมาจบที่วิลเลียนป๊อปครับ
คือบอลทีแรกยังอยู่ในแดนของเมืองทองอยู่เลยนะครับ
ครับ
พอแกะออกมาได้อดิศักดิ์ที่ลงไปล้วงบอลต่ำนะครับออกบอลทางขวา วิลเลียมป๊อป วิลเลียมป๊อปเข้ากลางมาแล้วออกไปทางขวาพักอกแล้วยิงโดยมิซาเยครับโอ้โห แต่ถ้าเข้านี่สุดสวยเลยเดี๋ยวบอลข้ามคานออกไปครับไม่ได้ลุ้น วางออกให้กับเจสซี่แม่นครับพักอกลง เจอกับณัฐพลครับเจสซี่ตัดเข้ามาตรงกลางให้กับวิลเลียมป๊อปจ่ายต่อให้อดิศักดิ์จับแล้วกดลูกนี้โอ้โหบอลไม่ตรงกรอบครับ ชิ่งกันสวยมากครับแล้วได้จบด้วยแต่ว่าลูกยิงของอดิศักดิ์บอลหลุดกรอบไป
ดูครับไปเล่นป๊อปก็ให้สวยครับจับบอลจังหวะแรกพร้อมยิงครับแต่ว่าโอ้โหกะเอาเต็มข้อครับ กะเอา ไม่ต้องเซฟอะครับ โอ้โหยิงหลุดออกไปเยอะครับ
เอาซ้ายครับของปุรเชษฐ์ ยิงยัดมาเลยโอ้โห เป็นทางด้านของจิรวัตรเหมือนจะปัดได้หน่อยๆเดี๋ยวผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะครับ
ลงมานี่ กะใส่ชื่อสกอร์ทำประตูครับโอ้โห
โยกสวย เชสซี่ให้กับมิซาเยฟจ่ายต่อปุระเชษซ้ายลูกนี้โอ้โหบอล หลุดกรอบนิดเดียวครับ ดาวรุ่งวัยยี่สิบปี
ตรงนี้ยิงก็น้ำหนักใช้ได้ครับ แต่ว่าทิศทางนี้ก็หลุดออกไปครับ
แล้วขอนแก่นจะได้สวนไม่ทันได้สวนครับผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ